สิ่งที่เป็นเมนูชูสุขภาพนั้นเนี่ยอาจจะเริ่มจากอย่างง่ายเลยครับว่า เราเริ่มจากลดปริมาณที่เดิมเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำร้ายสุขภาพ สามปัจจัยหลักในเรื่องหวานมันเค็มเนี่ยแหละครับว่าเราจะลดปริมาณเหล่านี้ในอาหารของเรานะครับที่เป็นเมนูชูสุขภาพได้อย่างไร ลดลงอย่างต่อเนื่อง ลดลงโดยคำนึงถึงผู้บริโภคว่ายังทานได้ยังอร่อยอยู่
ก็แลดูทุกท่านมีความตั้งใจนะครับ ก็บอกทุกท่านไปบอกว่าอันเนี้ยก็อย่าไปคิดเยอะทำให้ลูกให้หลานครับ ก็เชื่อว่า เด็กๆในมหาลัยขอนแก่นครับ ก็ได้กินดีสุขภาพดีครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งดีๆที่ทำให้กับสังคมครับ อาหารอร่อยครับ ทานที่ไหนก็ได้ครับ แต่อาหารที่อร่อยและดีกับสุขภาพด้วยต้องมาทานที่กังสดาลเท่านั้นครับ
นพรัตน์สายแก้วดีจากร้านสเต็กลุงเดฟนะครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพ นั่นก็จะเป็นพวกสลัดผักสลัดผลไม้
ครับ สวัสดีครับ ผมจากร้านก๋วยเตี๋ยวป้าอ้วนนะครับ แต่ถ้าอยากจะปรับเมนูสุขภาพเพราะว่าผมขายก๋วยเตี๋ยวเป็นหลักก็อยากจะจะมาด้วยก็อยากจะปรึกษาเมนูตัวนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันมาจากร้านข้าวหน้าเป็ดนะคะ ส่วนอาหารที่จะให้เป็นแบบเพื่อสุขภาพนะคะ ก็จะเป็นผัดยอดอ่อนทานตะวันผัดน้ำมันหอย
เด็กๆในมหาลัยเราเนี่ยไปตลาดต้นตาลอันตรายไหมคะ สี่กิโลเนาะอันตรายแต่ของเราเนี่ยขอให้เป็นทางเลือกหนึ่งเพื่อให้เด็กได้มีโอกาสทานอาหารที่ปลอดภัยนะคะกินอย่างไรจะให้สุขภาพดีไม่ป่วยนะคะวันนี้ก็เลยจะขอเชิญทุกท่านมาร่วมอบรมด้วยกันเพื่อจะเอาไปพัฒนา เมนูอาหารที่เราขายอยู่ให้มันดียิ่งขึ้นไปนะคะซึ่งเราก็จะมีเชฟที่จะมาแนะนำให้
จริงๆผมก็เป็นผู้ประกอบการในย่านกังสดาลเหมือนกันนะครับ ก็ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกท่านนะครับอ่ะอันนี้ผมชื่อไพศาลนะครับ จากร้านแก่นในซอยพิซซ่าคอมพานีนะครับ
ก็อาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยก็ต้อง สะอาดปลอดภัยแล้วก็ ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้ที่ไปบริโภคครับผม
อืม ครับก็เป็นคำตอบที่ถูกเนาะถูกหมดทุกคนเลยอ่ะคราวนี้เราจะมาดูกันว่าอาหารเพื่อสุขภาพเป็นยังไงอย่างที่ผมบอกว่ากินเค็มเสี่ยงไตพังนะครับกินกินเค็มไม่ควรเกิน สองพัน สี่ร้อย มิลลิกรัมจะทำยังไง
ใส่ข้าวไรเบอรี่ค่ะ
ใส่ผัก ข้าวไรข้าวผัดไรเบอรี่
ค่ะแล้วก็ข้าวกล้องแล้วค่ะ
แล้วจะใส่ผักใส่อกไก่ไหม
แล้วแต่ลูกค้าเลือกได้
มันละมันไม่ใช่ ตัวอะไรไก่หรืออะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นแบบ
อันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่
น้ำน้ำซุปหรืออะไรเงี้ยที่เราใส่มากกว่า
สามารถปรับน้ำซุปแบบไม่ใส่ คืออย่างที่บอกอะทำป้ายในร้านนี้ไม่ใส่ผงชูรสถ้าทำได้นะก็จะดีมาก เสิร์ฟข้าวกล้อง
ใช่ข้าวกล้อง
หมายความว่าแบบ
ขายข้าวกล้อง
ขายข้าวกล้อง
แต่ว่าอยากจะใช้
ที่เกินจริงและเราไม่ได้ทำเนี่ย
เพราะมันจะ
บางทีเขาจับได้เลย
เป็นสี
อาหารต้นเนี่ยก็คือทางร้านแล้วก็ค่าใช้จ่าย เนี่ยก็คือ
บอกว่าอยาก
หลังจากที่อบรมแล้วนะคะ เมนูทางร้านจะเป็นข้าวผัดสีสายรุ้งค่ะ ใส่ผักสีสายรุ้งค่ะ
เพิ่มเมนู ข้าวกล้อง เป็นเมนูเพื่อสุขภาพเพิ่มเติมเข้ามาด้วย จะลองเอาสูตรที่แนะนำ
หลังจากอบรมแล้วจะปรับเปลี่ยนเมนูเกี่ยวกับสุขภาพก็จะเพิ่มมาในเมนูของเส้น
คือมันโปรโมทได้ด้วยเลยแหละโยเกิร์ตมันเป็นโปรไบโอติกนู่นนี่นั่นอ่ะมันสามารถทำได้เลย บอกได้เลยโอ้โหมีไรซ์เบอร์รี่สองสีต่างหาก
อะไรคะข้าวยำ
สีหรือข้าวข้าวอัญชันเนาะหรือเป็นข้าวไอ้นี่ก็จะดีขึ้นอีกข้าวกล้อง
หยุดวันจันทร์
ว้าวครบเจ็ดอย่าง ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นข้าวกล้องได้จะดีมาก
ได้ค่ะ
อันนี้คือดี เปลี่ยนเป็นหมูสับจบ
ก็อร่อยก็อร่อย
อันนี้ก็ผมว่าดีหมด เดี๋ยวชิมก่อนผมว่าจริงๆ เปลี่ยนเป็นข้าวกล้องได้ก็ดีโอ้ยผัดน้ำก็อร่อย
ยังไง
มันก็หวานอยู่นะคะหนูใส่ไปสอง
เราบวกเพิ่มลูกค้าไหมคะไม่หรอ ลองใช่ไหมคะ
ก็อร่อยก็อร่อย
ไม่ไม่ไม่ใส่ปลาร้าก็ไม่ได้ใส่ แต่แค่
ก็อร่อยก็อร่อย